ผู้นะผู้ใดชุดสวยงามหลายผ้ายือระยอกของดีขอบอกมีอัตลักษณ์ไทโซขอฝากให้คนมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไทโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยาม ไทยเอ๋ยไทยโซดังสายโซ่ผูกใจคล้องกันสืบชาติพันธุ์อย่าให้สูญหายรักกันไว้วิถีถิ่นงดงามเพราะแซมอายคุณะผู้ใดชุดสวยงามหลายผ้ายือระยอกของดีขอบอกมีอัตลักษณ์ไฮโซขอฝากให้คนมาเยี่ยมยามไฮโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไฮโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยามไฮโซขอฝากเชิญท่านมาเยี่ยมยาม
เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้นะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับก็พบกับทางสำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬนะครับมาพูดถึงโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างนะครับหรือว่าโครงการคอสนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่จะทำให้ภาคประชาชนอย่างเรานะครับสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเรื่องของการก่อสร้างต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเข้าไปตรวจสอบในโครงการต่างๆนั่นเองนะครับในช่วงนี้ครับพาคุณผู้ฟังมาดูข้อมูลข่าวสารภายในประเทศกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็น เป็น มีข่าวหนึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นภาพข่าวประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับที่มี นักข่าวมีสื่อมวลชนนะครับจากช่องต่างๆนะครับไปปักหลักเพื่อทำข่าวนี้นะครับ นั่นก็คือข่าวที่ สมเด็จฮุนเซนนะครับได้มีการเข้าเยี่ยมกับ คุณทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับเมื่อวานนี้นะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับนักข่าวสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยก็ไปปักหลักกันนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดสดนะครับวินาทีที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเดินทางมาที่ ที่บริเวณหน้าบ้านจันทร์สองลานะครับแล้วก็เข้าไปสู่ตัวบ้านนะครับคือภาพที่ออกมาเนี่ย จากสื่อมวลชนนะครับก็จะเห็นเป็นรถนะนะครับรถขับเข้าไปเนาะแต่ว่าก็จะไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าฟิล์มค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะทึบนะครับแล้วก็แล้วก็ภาพที่ทั้งสองท่านเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซนนะครับแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยถ่ายคู่กัน คือเป็นเพื่อนรักกันนะถ่ายคู่กันเนี่ยก็ถูกเผยแพร่มาที่หลังนะครับโดยคุณอุ้งอิงนะครับมาดูเรื่องนี้สักหน่อยครับสมเด็จฮุนเซนนะครับได้มีการเข้าเยี่ยมนะครับคุณทักษิณนะครับรำลึกถึง ยี่สิบสาม ปีแห่งมิตรภาพนะครับโดยเขาบอกว่าไร้การหารือในประเด็นทางการเมืองนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือที่สมเด็จฮุนเซนนะครับได้มีการโพสต์นะครับ โดยสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนหรือว่าสมเด็จฮุนเซนนะครับประธานคณะองคมนตรีกัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็ถ่ายภาพระหว่างการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยมีใจความบอกว่าได้เข้าพบกับนายทักษิณนะครับที่บ้านพักในกรุงเทพมหานครแม้นายทักษิณจะป่วยแต่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีในฐานะพี่น้องโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรคนเล็กนะครับ แล้วก็เป็น หัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยโดยในการพูดคุยไม่ได้มีการหารือในประเด็นการเมืองแต่ว่าเป็นการพูดคุยเพื่อกระชับมิตรภาพและเป็นการรำลึกถึง ยี่สิบสาม ปีแห่งมิตรภาพนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับพร้อมขอบคุณนายทักษิณและนางสาวแพทองธารที่ให้การต้อนรับในวันนี้นะครับอันนี้คือที่ สมเด็จฮุนเซนนะครับได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพนะยาวนานนะครับยาวนานนะ ยี่สิบสาม ปีแห่งมิตรภาพนะครับแล้วสมเด็จฮุนเซนก็บอกเลยว่าไม่ได้มีประเด็นทางการเมืองอะไรเป็นพิเศษนะก็เป็นการพูดคุยนะครับเพื่อที่จะกระชับมิตรภาพเท่านั้นนะครับรำลึกความหลัง ยี่สิบสาม ปีนะครับขณะเดียวกันนะครับได้มีการเชิญนางสาวแพทองธารไปเยือนที่กัมพูชาด้วยครับในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่ทั้งสองพบกันนะครับระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยที่บ้านจานสองลานะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาขบวนรถของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนะครับหรือว่าสมเด็จฮุนเซนประธานคณะองคมนตรีกัมพูชาอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็มีการเคลื่อนตัวออกจากบ้านจันทร์สองล่าซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้าไปยังสนามบินดอนเมืองเพื่อเดินทางกลับกรุงพนมเปญกัมพูชาทันทีนะครับ ซึ่งสมเด็จฮุนเซนนะครับได้ใช้เวลาอยู่ภายในบ้านพักจันทร์สองล่าเพื่อพบกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยราวหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีแล้วก็ระหว่างที่สมเด็จฮุนเซนอยู่ในบ้านนะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับคุณอุ้งอิงนะครับหรือว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการอัพสตอรี่ Instagram นะครับเป็นภาพขนมต้มสองลูกแล้วก็ลูกชุบสามลูกนะครับคาดว่าจะเป็นของหวานในมื้อกลางวันที่เลี้ยงต้อนรับสมเด็จฮุนเซนนะครับก็เป็นบรรยากาศแห่งมิตรภาพนะครับเมื่อวานนี้ที่สื่อมวลชนนะครับก็ไปรอทำข่าวติดตามกันที่หน้าบ้านพักจันทร์สองล่ากันเยอะพอสมควรนะครับอย่างทาง เอ็น บี ที Connect นะครับของทางกรมประชาสัมพันธ์นี้ก็ไปติดตามเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้แล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับเรื่องนี้นะฮะถึงแม้ว่าสมเด็จฮุนเซนนะครับจะมีการพูดถึงนะครับว่าไม่ได้มีประเด็นทางการเมืองนะครับแต่ว่าหลายๆฝ่ายที่มองเนี่ยก็ ก็มีการวิเคราะห์ไปในหลายๆแบบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ในในการระหว่างประเทศนะครับอาจจะเป็นอย่างที่สมเด็จฮุนเซนกล่าวใน Facebook เนาะว่าคือไม่ได้มีประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศอะไรนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองทั้งสองคนก็ไม่ใช่ผู้นำของแต่ละประเทศแล้วนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่น่าจับตาก็คือว่า การเมืองภายในประเทศนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเชื่อว่าอันนี้คือประเด็นหลักๆตอนนี้ที่สำนักต่างๆนะครับได้มีการวิเคราะห์ออกมาในประเด็นที่หลากหลายพอสมควรเนาะแต่ว่าเราก็รอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้นี่หลายๆ ถนนหลายๆสายนะครับเริ่มที่จะมุ่งมาที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าในทางการเมืองนะครับคราวนี้มาดูกันต่อครับที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับมีกำหนดการที่จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลานะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านมีกำหนดเดินทางลงพื้นที่จังหวัดยะลาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะเดินทางไปยังจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสซึ่งจะเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับไปแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีการนำเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความมั่นใจในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับว่า เป็นพื้นที่ที่น่าท่องเที่ยวนะครับในส่วนของจังหวัดยะลาครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะมีการเข้าสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอเมืองแล้วก็ไปยังอุทยานการเรียนยะลาแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับเยาวชนและประชาชนจากนั้นจะมีการเดินทางต่อไปยังอำเภอเบตงชมฟาร์มปลาพวงชมพู ฟาร์มปลานิลสายน้ำไหลสวนดอกไม้ดอกเมืองหรือว่าสวนหมื่นบุปผาด่านศุลกากรเบตงอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์สกายวอล์กไอยูเวงแล้วก็สนามบินเบตงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำหนดการนะครับที่จะสร้างความเชื่อมั่น ให้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับว่าสามารถที่จะท่องเที่ยวได้แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่ที่น่าสนใจแล้วก็ควรที่จะไปเยือนนะครับ จากนั้นนะครับมาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของการหย่าศึกนะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นที่จับตาของหลายๆคนพอสมควรนะครับระหว่างพื้นที่ทับซ้อนนะครับระหว่างทางสปก.นะครับแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเนื่องจากว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่ของเขานะครับซึ่งปรากฏว่ามันมีการทับซ้อนกันเกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้คุณเศรษฐาทวีสินก็เลยต้องเข้าไปเขาใช้คำว่าหย่าศึกนะครับ โดยได้มีการสั่งการให้สองหน่วยงานนะครับมีการทำ เอ็ม โอ ยู ด้าน มีการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับหรือว่าบันทึกความร่วมมือกันนะครับขณะที่กระทรวงเกษตรนะครับก็จะประกาศยกเลิกไม่ให้มีการแบ่งที่ดินในเขตแนวกันชนนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับมีการโพสต์ภาพผ่าน X นะครับโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมระบุข้อความว่าจากกรณีพื้นที่ทับซ้อนบริเวณเขาใหญ่ถือเป็นปัญหาเร่งด่วนเพราะกระทบต่อพี่น้องประชาชนหลายภาคส่วนจึงเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยหาทางออกร่วมกันเบื้องต้นหน่วยงานทหารจะเข้าไปสำรวจแผนที่ที่เป็นมาตรฐานของรัฐแผนที่เดียวเพื่อยุติข้อพิพาทก่อนซึ่งจะใช้เวลาสำรวจประมาณสามสัปดาห์นะครับ ส่วนทางกรมอุทยานและก็เลขาธิการสปก.เนี่ยจะมีการทำบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู กันให้มีความร่วมมือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับที่ดินของรัฐทุกประเภทในการเข้าทำการสำรวจพื้นที่พิพาทร่วมกันขณะที่ทางกระทรวงเกษตรนะครับจะมีการประกาศยกเลิกไม่ให้มีการแบ่งที่ดินแนวแนวในแนวกันชนนะครับหรือว่าพื้นที่คาบเกี่ยวที่เป็นข้อพิพาทกันเนี่ยนะครับระหว่างกรมอุทยานและก็สปก.เพื่อป้องกันปัญหาในระยะยาวนะครับเรื่องนี้ก็เป็นที่จับตาเหมือนกันนะครับในการที่จะ เข้าไปกำหนดเขตพื้นที่นะครับตรงนี้เป็นสปก.หรือว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ป่านะครับนี่แหละนะครับมีมีประเด็นกันตรงนี้นะครับแล้วก็การเข้าไปกำหนดพื้นที่สปก.หลายคนก็บอกว่า ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของใครนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดูเดือดพอสมควรนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็จะมีเรื่องช้างใช่ไหมมามาทวงคืนพื้นที่ด้วยใช่ไหมมีมีการมีการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่พอสมควรในในเรื่องนี้นะครับในช่วงนี้เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้ก็ยังไงดูแลรักษาสุขภาพนะครับคุณผู้ฟัง พี เอ็ม สองจุดห้า ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับแต่ว่าก็ข้อแนะนำจากกรมควบคุมมลพิษก็คืองด ที่ลดลดการทำกิจกรรมข้างนอกลงนะครับเพื่อป้องกันการสูดดมควันสูดดมอากาศที่มีพิษเข้าไปนะครับยังไงช่วงนี้พักเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวฟังข่าวต้นชั่วโมงนะครับแล้วก็ช่วงหน้ามาติดตามรายการกันต่อครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ